สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาให้อาหารปลานะครับณวัดบางพลี นะฮะ ปลาเยอะแยะมากมาย ในน้ำมีปลา นะครับ แล้วก็มีคน ชูสองนิ้วสิลูก ตอนนี้โอ้ให้อาหารปลา ข้างบนมีนก ข้างบนมีนก เยอะแยะเต็มไปหมด นะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับร่มรื่น เย็นสดชื่น ส่วนพี่กำลังให้ อาหารปลานะครับหนูโยนไปตรงล่างดิลูกโยนไปข้างล่างหน่อยลูก
ไม่ใช่ อาหารหมาตั้งหากเรา
อาหารเม็ดมันไม่ได้ให้หมาลูก ดูบรรยากาศโดยทั่วนะครับ ดูบรรยากาศโดยทั่ว เป็นคลอง หลังวัดนะครับคลองหลังวัด เส้นโน้นก็จะทะลุโน่นแหละ บางพลี เส้นนี้ก็ไปนู่นนะครับบางบ่อ นะครับ บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบาย ตอนนี้สองคน น้องมาอยู่ด้วยกันหน่อยสิ
ได้
คนน้องมาแล้วคนที่เอาเทลงแล้วครับนี่
อยากกินนะไปกินที่ น้องกินอะไร
อาปากดูดิ
มีแต่แป้งทั้งนั้นเลย
หนูกินอะไรลูก กินขนมปังเหรอเอ้า มันหมดอายุหรือยัง อ่ะโอเคฉบับหน้านะครับค่อยมาใหม่ นะครับ